สวัสดีครับ เราก็มาเดินตรวจการกันนะครับ ขณะนี้เวลา ศูนย์หนึ่งนาฬิกาครับตีหนึ่ง ก็เดินตรวจการกันครับว่าเหตุการณ์รอบบริเวณที่ได้รับผิดชอบเป็นยังไงบ้าง มีคนแจ้งมาว่าลูกค้าลงเล่นน้ำครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะครับ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นวิลล่านะครับ ข้าง ข้างโรงแรมครับ นะครับ แถบนาเกลือ อันนั้นก็จะเป็น อ่า เขาเรียกคลังน้ำมันนะครับ คลังน้ำมันกลางทะเลครับผม เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวิลล่านะครับ เป็นที่ถ่ายรูปของ นักท่องเที่ยวเรา บรรยากาศก็จะวังเวงหน่อยนะครับ ตีหนึ่งตีสอง ก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศ นี่ ในวิลล่า นี่ก็จะเป็นวิลล่าครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่งกิน นี่เป็นประตู นี่ก็จะเป็นประตูมิติลงสู่ทะเลครับ ประตูมิติทะลุไปไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าข้างชาย อ่า อันนี้จะเป็น ที่เที่ยวแล้วเนาะ อ่า นี่เป็นวิลล่านะครับ อันนี้เป็นพระธาตุกลางวิลล่านะครับ เดินตรวจกัน โอ้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ริมชายหาดเรา ชายหาดหลังโรงแรมนะครับ นี่เป็นชายหาดหลังโรงแรม นี่เป็นปราสาทที่เขาแสดงศิลปะของพัท ยานี่ครับ ริมชายหาดเรา ก็เดินดูนะครับ เมื่อกี้ไปเจอลูกค้า นอนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนอนเล่นนะครับ ข้างชายหาด เนี่ย ข้างริมหาดเรา บรรยากาศดีมาก เนี่ย วิลล่าพี่ อันนี้ก็จะเป็นวิลล่านะครับ เป็นข้างชายหาด เดี๋ยวเราเดินดูกันครับ นี่ก็จะเป็น ครับ มีติ๊บสาว ไม่มีครับผม นี่ของลูกค้าครับผม ริมชายหาดกัน นี่เห็นไหม เดินดูได้ นี่ก็จะเป็นวิลล่าครับ วิลล่า วิลล่า ชายหาด โอเค นี่รอบๆหลังโรงเรียนโรงแรมนะครับ บริเวณรอบๆหลังโรงแรมก็จะเป็น สวนสวยๆนะครับ นี่จะเป็นศาลปู่ตาข้างทะเล อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทะเลครับ ทะเลลงเล่นน้ำได้นะครับ ลงเล่นน้ำได้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้เราเดินเลียบชายหาดดูครับ ตอนนี้ก็ยังมีลูกค้านะครับ ลูกค้านั่งกิน นั่งทานเหล้ากินเบียร์กัน
Марина, ты расскажи за жили-были. Ты в администрации работаешь, там ваши ананасы только вкус вазелином.
นี่เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม วันนี้จะมีงานเลี้ยงครับ แต่ว่างานเลี้ยงเลิกลาแล้ว ก็เดินดูลูกค้าครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้ายังไม่กลับนะครับเขาก็ <laughs> นี่ก็สิ้นสุดหลังโรงแรมแล้วครับ จบแล้วทริป บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นไง สวยไหม?